คือช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ผมเนี่ยกำลังติดอนิเมะแนวรักๆโชโจตาใสมากๆเลยนะจริงๆต้องบอกว่าติดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะแต่ก็วนไปดูเรื่องนั้นเรื่องนี้แนวรักหวานๆในรั้วโรงเรียนเนี่ยที่แบบว่ามีพระเอกคอยปกป้องนางเอกมันดีกับเราเสมอใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดดูเรื่องแนวๆนี้ไปเยอะแล้วเนี่ยนะครับอาจจะไม่ทุกคนนะแต่อาจจะมีส่วนหนึ่งที่จะรู้สึกเหมือนผมนั่นก็คือนางเอกเรื่องนี้เนี่ยนะแม่งตัวปัญหาเหลือเกินดูแลตัวเองไม่ได้ครับต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในปัญหาเสมอแล้วก็แก้เองไม่ได้ด้วยนะต้องให้พระเอกมาคอยแก้ให้ครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยฉากสวยๆนะโดยการเรียกชื่อพระเอกฮาเซกายะคุงดีอย่างนั้นดีอย่างงู้นดีอย่างนี้มาคอยช่วยเหลือฉันตลอดเลยดูเยอะๆแล้วมันรู้สึกหงุดหงิดนะไอ้เรื่องแนวๆนี้เนี่ยก็เลยมาทำคลิปได้แหละนะครับผมอยากได้นางเอกฉลาดบ้างครับเอาตรงๆเลยไม่ต้องเกริ่นอะไรมากแล้ววันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อที่ชื่อว่า 7 อนิเมะที่มีนางเอกสายฉลาดครับไม่เอาสวยใสไร้สมองก็พอแล้วซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะครับมาที่เรื่องแรกเลยดีกว่านะครับเป็นน้องนางสายฉลาดคนแรกที่ผมรักมากที่สุดแล้วนั่นก็คือเรื่อง Steins Gate นั่นเองฝ่าวิกฤตพิชิตกาลเวลาเรื่องรักเลยคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวแนวย้อนเวลา Time Travel ที่ดีมากๆนะผมถือว่าเป็นตำนานในจิตใจผมแล้วกันพระเอกและเหล่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับได้บังเอิญไปสร้างเครื่อง Time Machine ขึ้นมาโดยบังเอิญแล้วก็ได้ไปแก้ไขอดีตเข้าครับแต่ที่บอกว่าบังเอิญเนี่ยมันก็บังเอิญแค่ครั้งแรกนะที่เหลือแม่งจงใจหมดเลยการแก้ไขอดีตเนี่ยไม่ว่าใครจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับเหล่าเพื่อนๆจะเจอปัญหาอะไรมาใครพ่อตายใครอยากเป็นผู้ชายก็เล่เข้ามาเล่เข้ามามาใช้เครื่อง Time Machine เครื่องนี้ได้เลยอยากเปลี่ยนอดีตตรงไหนก็จัดไปเลยในเมื่อใช้ขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับก็เกิดความชิบหายขึ้นมาไงนำพาความบรรลัยมาสู่โลกใบนี้ครับโครงสร้างของโลกใบนี้พังทลายครับโลกในอนาคตจะกลายเป็นโลกดิสโทเปียแบบปกครองโดยเผด็จการนะครับเพื่อนสมัยเด็กก็จะตายคือปัญหาเยอะมากจากการส่งเมลไปส่งเมลมาเนี่ยพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องคอยแก้ไขปัญหานี่แหละโดยการแงะเอาอดีตนะครับที่เคยแก้ไขไปเนี่ยกลับให้เป็นเหมือนเดิมแก้ไขเมลที่เคยส่งย้อนกลับไปอดีตนะให้อดีตไม่เปลี่ยนไปจากเดิมซึ่งมันจะสนุกตรงนี้นี่แหละนะครับตอนที่คอยแก้อีเมลที่เคยส่งไปเปลี่ยนอดีตอะตอนเปลี่ยนเนี่ยมันง่ายตอนแก้ที่แบบมันยากเย็นแสนเข็ญมากเพราะมีพระเอกคนเดียวนี่แหละที่สามารถแก้นู่นแก้นี่ได้มีพลังในการรับรู้เมื่อข้าม world line มาแล้วยังมีความทรงจำของ world line ก่อนอยู่พระเอกก็เลยต้องเป็นคนเดียวนี่แหละนะครับที่ต้องแบกรับทุกอย่างเอาไว้บนบ่าแต่ในเมื่อยามที่ไม่มีใครนะครับก็ยังมีเธอคนนี้นี่แหละนะครับที่เป็นคู่คริสเป็นเธอที่คอยให้คำปรึกษาใช่ไหมล่ะนางเอกของเรื่องถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ต้องทำยังไงถ้าเจอปัญหานี้ให้ไปที่ไหนเพราะว่านางเอกมันเป็นหญิงสาวอัจฉริยะใช่ไหมล่ะเป็นนักวิจัยอายุน้อยเป็นที่พึ่งให้พระเอกได้เสมอนี่แหละนะนางเอกในอุดมคติใช่ไหมล่ะคอยช่วยเหลือกันเมื่อเจอปัญหาครับไม่ใช่จะมาเรียกชื่อกันอย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องคอยช่วยเหลือกันแบบเรื่องนี้ครับ มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่องนี้ก็เป็นคู่คิดเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นคู่คิดในเชิงการ ช่วยกันสืบไขคดีเรื่องลี้ลับต่างๆครับนั่นก็คือเรื่องโกซิกครับสาวน้อยยอดนักสืบคือเรื่องนี้เนี่ยเรื่องโกซิกเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกนะครับชายหนุ่มชาวเอเชียเหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละนะผมดำตาดำได้ไปร่ำเรียนวิชาที่ประเทศทางฝั่งยุโรปในช่วงยุคสงครามนะครับแน่นอนว่าคนเอเชียไปอยู่ยุโรปในช่วงยุคสมัยนั้นเนี่ยมันอยู่ยากครับประหลาดจะยิ่งกว่าคนดำอีกนะเอาจริงสมัยนี้ก็อยู่ยากเหมือนกันเพราะว่าโควิดแม่งระบาดไปจากคนเอเชียไงแต่พระเอกเรื่องนี้เป็นยุคสมัยก่อนครับสมัยช่วงสงครามพอพระเอกมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยก็เลยไม่มีเพื่อนเลยครับไม่มีใครคบเพราะว่าเป็นตัวประหลาดจนได้มาเจอกับเธอคนนี้เนี่ยแหละนะครับที่จะกลายเป็นคนที่ซี้กันนั่นก็คือนางเอกของเรื่องหญิงสาววิตอริก้าสาวน้อยตัวเล็กผมทองน่ารักนะครับที่อาศัยอยู่แต่ในหอคอยห้องสมุดนะแต่งตัวสไตล์โกธิกโลลิต้าน่ารักน่ารักแถมยังมี character แบบสูบไปอ่ะเออมันดูเด่นเด่นชัดมากขึ้นซึ่งพอพระเอกมารู้จักกันแล้วเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นผู้ช่วยให้กับเธอคนนี้นะครับเหมือนเป็นวัตสันใช่ไหมล่ะเหมือนเป็นแขนขาให้กับเธอเพราะเธอเนี่ยก็ไม่ค่อยจะออกไปไหนหรอกนะคอยช่วยสืบคดีไปหาข้อมูลข้อมูลอะไรให้แล้วแม่งมีคดีเข้ามาตลอดด้วยเรื่องนี้เข้ามาเรื่อยๆเลยครับคอยสืบคดีรอบๆตัวของน้องนางเอกพร้อมกับไฟสงครามนะครับที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาปะทุเข้ามาเรื่อยๆดีนะเรื่องนี้ถึงจะเก่าหน่อยก็ตามแต่ก็อยากให้ลองไปหาดูกันนะครับนางเอกฉลาดดีน่ารักด้วยแต่ไปที่เรื่องต่อไปดีกว่านะครับสองเรื่องแรกเนี่ยเป็นนางเอกฉลาดนะแต่ว่าเป็นแนวใสๆแต่เรื่องนี้เนี่ยมีความเจ้าเล่ห์เข้ามาเกี่ยวข้องครับนั่นก็คือเรื่องจอมุนกันเพชฌฆาตสมรภูมิเถื่อนคือแค่ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าเป็นเรื่องแนวแนวยิงปืนกันนะครับเป็นเรื่องราวของเหล่าพ่อค้าอาวุธที่จะตะเวนเดินทางไปทั่วทุกสารทิศเลยเพื่อเล่ขายอาวุธของตัวเองนะครับให้กับคนที่ต้องการมันซึ่งพวกคนที่ทำงานแนวแนวนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะมันจะมีแต่พวกคนเถื่อนๆใช่ไหมล่ะแล้วยิ่งหัวหน้าเนี่ยจะต้องเป็นคนที่คอยคุมกฎพวกคนเถื่อนอยู่ด้วยเนี่ยมันต้องแบบ image มันแบบว่าต้องเถื่อนกว่าใครอ่ะหรือไม่ถ้าเกิดออกเป็นแนวนักธุรกิจจะต้องเป็นแบบว่าลุงแก่ๆใส่สูทเท่ๆใช่ไหมเหมือนนิโคลัสเคจอ่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยหัวหน้าจะเป็นหญิงสาวสาวสวยเลยนะนางเอกของเรื่องครับสาวสวยผมขาวเป็นผู้นำกลุ่มนะครับคอยเที่ยวค้าสงครามไปทั่วนะครับค้าอาวุธเดินทางไปยังที่ต่างๆมากมายถ้าเกิดเจอคู่ค้าไม่ดีก็ไปไล่ยิงเขาซะเลยคือดีมากนะคือเป็นคนที่ฉลาดมากคอยคุมให้พวกคนที่มีปัญหาเนี่ยแหละสมาชิกในกลุ่มต่างๆก็จะมีคนมีปัญหามีอดีตกันมาทั้งนั้นพระเอกเนี่ยก็เป็นตัวปัญหาเหมือนกันที่นางเอกต้องคอยควบคุมเป็นเด็กที่เคยเผชิญเรื่องร้ายๆมาซึ่งน้องนางเนี่ยก็จัดการได้ดีด้วยนะคือเอาคนพวกนี้ซะอยู่หมัดเลยแล้วก็คู่ค้าอะไรต่างๆนี่ก็คือแบบ control ได้ดีมากและแถมมีปณิธานอันยิ่งใหญ่ด้วยนะมีความฝันที่ต้องการที่ค้าอาวุธอยู่ทุกวันนี้มีสิ่งที่ต้องการอยู่ครับซึ่งจะเป็นอะไรก็ไปหาดูกันเอาเองแล้วกันนะคือถ้าบอกนี่จบเลยมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ถือว่าผมโปรดปรานนะถึงแม้จะมีความเป็นเศรษฐศาสตร์การจัดการอยู่ในเรื่องเนี่ยแต่ก็จะเป็นโลกแฟนตาซีครับมาโอยูมาโอยูฉาจอมมารผู้กล้าจับคู่กู้โลกคือเรื่องมาโอยูเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรักนะเป็นเรื่องแนวโลกแฟนตาซีที่มีสงครามระหว่างสองดินแดนเกิดขึ้นหนักมากนะครับเผ่ามนุษย์แล้วก็เผ่าปีศาจเนี่ยรบกันมาเกือบพันปีและหลายรุ่นรบกันมายาวนานและก็สงครามเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ด้วยมันเป็นสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์น่ะคือมันมีอะไร sensitive กว่านั้นไงแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีแนวโน้มนะที่ว่ามนุษย์เนี่ยจะสามารถเอาชนะสงครามได้เพราะว่าพระเอกของเรื่องเนี่ยเป็นผู้กล้าที่เก่งมากๆเลยนะครับในเรื่องจะกล่าวกันว่าเป็นผู้กล้าที่เก่งที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์ผู้กล้าเคยมีมาก็เลยมีโอกาสชนะขึ้นมาไงพระเอกเนี่ยก็ออกเดินทางนี่แหละนะครับบุกไปยัง โลกปีศาจเพื่อที่จะโค่นจอมมารลงให้ได้แต่พอมาเจอจริงๆแล้วเนี่ยต่างจากที่คิดไว้เยอะมากนะเพราะว่าตอนแรกนี่แบบนึกว่าเป็นจอมมารชั่วร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอจริงๆกลายเป็นสาวสวยผมแดงแบบน่ารักมากพอเห็นแล้วมันฟันไม่ลงนะครับแต่ก็ไม่เชิงนะแต่เป็นว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่เนี่ยนะครับทั้งผู้กล้าและก็จอมมารเนี่ยก็ได้มาทำพันธสัญญากันนะครับพันธสัญญาครอบครองซึ่งกันและกันทั้งคู่เนี่ยก็จะร่วมมือกันจบสงครามอันยาวนานนะหยุดฝันร้ายชั่วนิรันดร์แบบให้มีคนเจ็บปวดน้อยที่สุดนะจะพากันไปให้ถึงอีกฟากของภูเขาให้ได้ครับซึ่งพระเอกเนี่ยก็เป็นคนสู้เก่งใช่ไหมล่ะก็จะเป็นคนที่คอยออกแรงครับถ้าเกิดมีเรื่องต้องออกแรงเนี่ยพระเอกก็จะจัดการส่วนจอมมารเป็นสาวฉลาดหลักแหลมก็จะเป็นคนออกความคิดให้ซะส่วนใหญ่นะวางยุทธศาสตร์ว่าจะทำยังไงยังไงชอบมากนะเรื่องนี้แถมมัน happy end ด้วยมันดีตรงนี้แหละตอนแรกดูเป็นสายมารนึกว่าจะแบบจบแบบ dark ใช่ไหมแต่สุดท้ายก็ happy end มาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแนวแนว Battle Royale นะที่บวกกับความเป็นแนวสืบสวนสอบสวนเข้ามานั่นก็คือเรื่องแดงกะลองปะ The Animation ครับคือเรื่องแดงกะลองปะเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นในโรงเรียนพิเศษนะที่จะรวบรวมเหล่าเด็กนักเรียนที่มีความพิเศษมาเรียนรวมกันนะครับนักเรียนมัธยมปลายที่แต่ละคนเนี่ยจะมีความชำนาญในด้านใดด้านหนึ่งนะเป็นอัจฉริยะทางด้านการต่อสู้เป็นนักเรียนมปลายสุดยอดด้านธุรกิจด้าน programming อะไรก็ว่ากันไปส่วนพระเอกเนี่ยจะเป็นตัวแทนของเด็กมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาที่จับฉลากเข้ามาเรียนที่นี่ได้หรือก็คือเป็นนักเรียนผู้โชคดีนั่นเองครับและก็มีความหวังด้วยครับถึงได้มาจับฉลากนี่ไงแต่พอได้มาเรียนที่นี่แล้วเนี่ยนะครับมันก็ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นไงเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้นะแต่พอรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็ได้มาอยู่ในสถานที่ที่เขาจัดการให้เป็นพิเศษนะเป็นสถานที่ที่ให้อยู่อาศัยกันแล้วก็มีหมีประหลาดครับมาบอกเล่าเงื่อนไขว่าถ้าเกิดใครอยากเรียนจบจากที่นี่ไปเนี่ยจะต้องจัดการนักเรียนคนอื่นให้ได้ซะก่อนครับแต่ห้ามให้ใครจับได้นะในตอนไต่สวนก็จะถือว่าเป็นคนที่ชนะเกมไปครับแน่นอนว่าต้องมีนักเรียนที่อยากชนะไงก็ก่อคดีจัดการนักเรียนคนอื่นนะซึ่งพระเอกกับนางเอกของเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องคอยดำเนินเรื่องในการสืบสวนอะไรต่างๆตอนมีคนก่อคดีขึ้นมาเพราะว่าน้องนางเอกเนี่ยคิริกิริหัวม่วงเนี่ยนะครับก็จะเป็นสุดยอดนักเรียนมปลายสายนักสืบใช่ไหมก็จะมีความสามารถในด้านการสืบสวนสอบสวนอะไรเก่งมากอยู่แล้วตามลงตามรอยอะไรพวกนี้แหละชำนาญมากร่วมมือกับพระเอกนะครับสืบหาตัวคนร้ายแต่ถึงตอนแรกจะไม่ไว้วางใจกันก็ตามนะแต่ไปๆมาๆก็ดีกันน่ารักมากนะนางเอกเรื่องนี้เนี่ยถึงดูภายนอกแล้วจะ cool ๆเนี่ยแต่ออกแบบ character ได้ดีมากผมเปีย เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่รอมานานมากแต่ก็ไม่ทำภาคต่อสักทีนะเป็นเรื่องแนวต่างโลกที่น้องสาวฉลาดครับนั่นก็คือเรื่อง No Game No Life นั่นเองคือเรื่อง No Game No Life เนี่ยนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนั่นแหละรู้กันหมดทุกคนแล้วใช่ไหมเป็นเรื่องแนวต่างโลกที่ถือว่ายุคก่อนนะของคู่พี่น้องสายเกมเมอร์ฮิโคโมริครับเล่นเกมเก่งมากเป็น pro player ขนาดแท้ครับแต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยไม่เอาอะไรเลยอยู่แต่บ้านเล่นเกมมาสองคนการใช้ชีวิตมันก็แค่เกมห่วยๆเท่านั้นแหละเล่นเกมดีกว่าแต่ก็ถือว่ามีความสุขนะอยู่เล่นเกมพี่น้องเนี่ยแต่จะมีความสุขมากกว่านี้หลังจากนั้นครับเพราะว่าได้มีโอกาสเดินทางไปยังต่างโลกใช่ไหมล่ะถูกอัญเชิญมาโดยพระเจ้าครับให้มายังโลกที่ทุกสิ่งเนี่ยก็ต้องตัดสินกันด้วยเกมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆหรือเรื่องใหญ่ๆเนี่ยก็ใช้เกมในการตัดสินครับก็ถือว่าเข้าทางพี่น้องนี้เลยนะเพราะเป็นพวกคลั่งเกมอยู่แล้วไงพอมาถึงที่โลกทางนี้แล้วเนี่ยมันก็สบายมากเลยครับถึงแม้จะมาอยู่ในเผ่ามนุษย์ที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ก็ตามนะคือเผ่าอื่นๆนี่แบบมันเทพกันไปหมดอะแต่คู่พี่น้องเนี่ยทั้งพระเอกและก็นางเอกเนี่ยมีปัญญา ครับมีความฉลาดหลักแหลมมีความรู้ในโลกยุคใหม่อยู่และก็เป็นอัจฉริยะทั้งคู่ด้วยสามารถเอาความรู้ในโลกยุคเดิมเนี่ยมาประยุกต์ใช้ที่นี่ได้อย่างดีมากนะครับพูดแล้วก็คิดถึงนะอยากให้มีภาคต่อเหลือเกิน แต่มาที่เรื่องต่อไปดีกว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นางเอกฉลาดเหมือนกันแต่ออกแนวสยองนิดๆนะนั่นก็คือเรื่องมีศพอยู่ใต้ฝ่าเท้าของคุณซากุระโกะซังครับคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกชายหนุ่มนักเรียนมัธยมธรรมดาธรรมดาที่ได้ไปทำความรู้จักกับหญิงสาวที่โตกว่าคนหนึ่งเข้าครับนั่นก็คือซากุระโกะซังตามชื่อเรื่องนี่แหละเป็นหญิงสาวที่โตกว่าสูงสักด้วยอายุก็เยอะกว่ามีคฤหาสน์เป็นของตัวเองเป็นลูกคุณหนูนะดู perfect ใช่ไหมไม่แปลกหรอกที่พระเอกจะหลงแต่ว่ามันมีความจิตอยู่นิดๆครับเอาจริงๆไม่นิดหรอกเยอะด้วยเป็นพวกคลั่งไคล้กระดูกอย่างมากครับเก็บกระดูกไว้เต็มบ้านไปหมดเลยสัตว์เลี้ยงที่รักตายก็ยังต้องเก็บกระดูกเอาไว้คือพระเอกของเรื่องนี้แม่งมันหลงกลประหลาดชัดๆแต่ก็นะทำไงได้อะมาทำความรู้จักกันแล้วนะครับก็ได้ไปทำพากันไปเจอเหตุการณ์นู่นเหตุการณ์นี่มากมายไปเจอคดีต่างๆนะแล้วน้องนางเอกเนี่ยก็จะต้องใช้ความรู้ของตัวเองนะครับที่เป็นพวกคลั่งไคล้กระดูกเนี่ยให้เกิดประโยชน์ไงมาคอยสืบสวนคดีว่าเอ้ยซากนี้เนี่ยกระดูกเป็นอย่างนี้เนี่ยโดนทำร้ายมายังไงแล้วก็สืบหาตัวคนร้ายส่วนพระเอกเนี่ยก็เป็นวัตสันไงเหมือนทุกเรื่องนั่นแหละครับไปคอยสืบคดีกันส่วนวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ